สวัสดีค่ะมุกเองนะคะทุกคนถ้าจะให้มุกเนี่ยพูดถึงเรื่องการเป็นนางแบบ FHM หรือว่าการถ่ายปกนิตยสารถ่ายซีรีส์หรือว่าถ่ายรายการเนี่ยหุ่นดีอย่างเดียวไม่พอนะคะทุกคนที่สำคัญเนี่ยหน้าของเราเนี่ยต้องใสไร้ฝ้าไร้กระและก็จุดด่างดำด้วย เพื่อที่จะให้การถ่ายภาพหรือว่าวิดีโอเนี่ยดูน่ามองและก็ดูมีเสน่ห์มากขึ้นค่ะ
นี่เลยค่ะตัวช่วยของมุกนะคะ กระปุกนี้เลยค่ะ phytonutrient เป็นครีมลดฝ้ากระนะคะ และก็เป็นครีมบำรุงผิวภายในตัวด้วย หลังใช้เนี่ยหน้าเราเนี่ยจะใสเลยสิวฝ้ากระนะคะ จะแลดูจางลง และก็ไม่ขึ้นเพิ่มด้วยค่ะ ตอนนี้เนี่ยมุกหน้าเด้งแล้วก็เนียนคือเนียนละเอียดขึ้นมากๆเลย เหลือน้อยมากๆ ตอนนี้ต้องตำกระปุกใหม่ตุนไว้หลายๆกระปุกเลยด้วยซ้ำ